บทที่9ย้ายโรงเรียนวันสอบไล่ปลายปีครูใหญ่โรงเรียนวัดโบสถ์ได้มาขอพบยายถึงที่บ้านและความลับของเด็กชายเจริญก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไปป้าจางครับผมไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดป้าจ,จึงไม่ยอมให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนครูใหญ่พูดขึ้น หลังจากดื่มน้ำฝนในขันเงินไปอึกใหญ่ๆไม่ร่วมมือยังไงจ้ะครูยายถามด้วยความไม่เข้าใจที่ครูใหญ่พูดก็ป้าไม่ยอมไปพบผมที่โรงเรียนนะสิครับผมให้หลานป้าถือหนังสือมาเชิญตั้งหลายหนครูใหญ่เฉลยฉันไม่เคยเด้รับหนังสือที่ว่านั่นเลยนะจ๊ะครู หลานไม่เคยเอามาให้ฉันสักครั้งเดียวยายพูดความจริงคงไม่จำเป็นต้องบอกครูใหญ่กระมังว่ายายอ่านหนังสือไม่ออกเพราะถ้ายายได้รับก็จะต้องให้หลานอ่านให้ฟังหากกระแวงสงสัยว่าจะถูกหลานชายหลอกจึงจะไปไหว้าวานให้คนอื่นช่วยอ่านอีกครั้ง แสดงว่าป้าไม่เคยได้รับหนังสือเชิญจากโรงเรียนเลยเหรอครับครูใหญ่ชะงนถูกแล้วจากครูยายตอบซื่อๆครั้นฉุกคิดได้ว่าคำพูดของตนอาจเป็นผลร้ายต่อหลานจึงแก้แทนว่าสงสัยว่ามันจะลืมให้มากกว่าโดยพอกลับถึงบ้านก็รีบทำงานงกๆกจนลืมนึกถึงเรื่องอื่น เป็นไปไม่ได้หรอกครับป้าทุกครั้งที่ฝากมาผมจะกำชับแล้วกำชับอีกพอรุ่งเช้าผมก็ถามว่าให้หรือยังแกก็บอกให้แล้วแต่ยายไม่ว่างมาไม่ได้เมื่อครูใหญ่พูดมาอย่างนี้ยายก็ไม่รู้จะแก้แทนหลานว่าอย่างไรได้แต่อ่อนอกอ่อนใจและนึกสมเพชตัวเองที่ถูกเด็กผมแกลร,รอกอยู่ร่ำไป แล้วนี่ยังไม่กลับบ้านอีกหรือครับคนเป็นครูใหญ่ถามด้วยเลยเวลาเลิกเรียนมาสองชั่วโมงแล้วก็โรงเรียนยังไม่เลิกในจ้าครูโรงเรียนเลิกสี่โมงครึ่งยายบอกลืมไปว่าคนที่ตนกำลังพูดด้วยนั้นรู้เรื่องโรงเรียนมากกว่าใครๆโรงเรียนเลิกบ่ายสองโมงทุกวันนะครับป้าครูใหญ่ยืนยัน ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าฉันถูกหลานหลอกอีกยายพูดฉุนฉุนก็คงอย่างนั้นแสดงว่าแกกลับบ้านเย็นทุกวันเลยเหรอครับจากครูเขาจะถึงบ้านห้าโมงกว่าทุกวันแล้วก็จะหุงข้าวตักน้ำผ่าฟืนเขาช่วยงานฉันทุกอย่างเลยจ้ะยายพยายามพูดถึงความดีของหลาน ถ้าฉะนั้นแกก็เป็นหลานที่ดีแต่เป็นสิทธิ์ที่เลวอคันตุกะสรุปหลานชนะรือเลวเสียงของยายบ่งบอกว่าไม่พอใจหลานจะดีเลวอย่างไรก็ไม่อยากให้ใครมาว่ายายเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยโฟมฟักรักใคร่ประหนึ่งสายเลือดในอกเมื่อใครว่าเขา ยายจะรู้สึกร้อนหนาวกระทบกระเทือนเหมือนตัวเองถูกว่าเลวหรือไม่เลวป้าก็คิดดูเองก็แล้วกันโรงเรียนเลิกบ่ายสองแต่แกกลับบ้านห้าโมงเย็นทั้งที่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆแค่นี้และนี่ผมจะบอกให้ป้ารู้คือแกหนีโรงเรียนไปเที่ยวกับเพื่อนทุกวันไปเรียนช่วงเช้าพอช่วงบ่ายก็หนีไปเที่ยวยิงนกตกปลากับเพื่อน เพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันน่ะเหรอครูยายเพิ่งทราบความจริงถูกแล้วครับป้าแกเป็นหัวโจกชวนเพื่อนเกนงั้นก็แสดงว่าหลานฉันไม่ได้เลวคนเดียวลูกหลานคนอื่นก็เลวด้วยยายพยายามหาพวกให้หลานครูมีหลักฐานอะไรมาพูดอย่างนั้นลูกหลานคนอื่นอาจชวนหลานฉันก็ได้ ยายคาดเดาเอาละเอาละผมไม่เถียงกับป้าก็ได้แต่ที่มาเนี่ยก็จะบอกว่าสิ้นปีนี้ป้าหาโรงเรียนให้แกเรียนได้แล้วโรงเรียนวัดโบสถ์ไม่ต้อนรับนักเรียนผู้นี้อีกต่อไปเพราะทำให้โรงเรียนเสียชื่อคำบอกเล่าของครูใหญ่ทำให้ยายตระหนกพูดเสียงอ่อนลงว่าถึงกับไล่ออกเชลึกครู ไม่ใช่ไล่ออกเขาเรียกว่าถูกเชิญให้ออกนี่ผมยังมีเมตตานะที่ไม่ได้ให้ออกกลางคันโดยเห็นว่าใกล้สอบแล้วผู้มาเยือนพูดเอาบุญเอาคุณถ้าครูมีเมตตาจริงก็น่าจะให้เขาเรียนจนจบมัธยมสามก่อนจะได้ไหมจ้าครูยายพยายามต่อรองไม่ได้หรอกครับป้า แค่นี้พวกครูน้อยเขาก็จะเล่นงานผมแย่แล้วแม้แต่พานโรงก็ยังถูกขู่ว่าจะลาออกถ้าผมขืนให้หลานป้าเรียนต่อไปครูใหญ่อ้างถึงปัญหายุ่งยากที่เนื่องมาจากเด็กชายจเจริญจรุนรัต มีหลานชั้นคนเดียวหรือที่ถูกเชิญให้ออกยายถามไปอย่างนั้นเองมีเพื่อนสนิทของแกอีกสองคนคือเด็กชายจำรัดนบนอบกับเด็กชายกันเชียงคํามีครูใหญ่ตอบนักเรียนสองคนที่เขาเอ่ยชื่อคือเด็กชายจุกกับเด็กชายโกะเพื่อนรักเพื่อนเกลอของเด็กชายผมแกรนั่นแหละถ้าอย่างนั้น ก่อนแล้วแต่เวรแต่กรรมเธอเมื่อครูไม่เมตตาหลานฉันฉันก็ไม่ว่าอะไรยายพูดเหมือนปลงตกคิดว่าจะเข้าไปในเรือนเอาละมุดสุกกับกล้วยน้ำว้ามาให้ครูใหญ่เอาไปฝากลูกก็มีอันต้องล้มเลิกความคิดในเมื่อเขาไม่มีเมตตาต่อหลานของยายยายก็ไม่ควรที่จะมีเมตตาต่อลูกของเขาเมื่อครูใหญ่บอกลา ยายจำต้องลงมาส่งถึงหน้าประตูรั้วเพราะนางดางกับนางดำไม่คุ้นกับอาคารตุกกะผู้นี้จึงอาจจะทำให้ขาแข้งของผู้ที่เป็นครูใหญ่ไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร เด็กชายจเจริญกำลังจะเข้าบ้านเขาเห็นครูใหญ่ตั้งแต่ฝ่ายนั้นเดินลงเรือนมาพอจะเดาออกว่าเกิดอะไรขึ้นกระนั้นก็ไม่วิตกทุกข์ร้อนยายไม่ได้เคียนเขาอีกนับตั้งแต่วันที่เขาทำมอกข้าวแตกถ้าเรื่องที่ครูใหญ่รายงานยายมันสาหัสสากันนักอย่างดีเขาก็ถูกยายเคียยนหรืออาจาะ ถึงขนาดโยงกับคือซึ่งเขาเคยผ่านมาแล้วทั้งนั้นจึงไม่น่าจะต้องกลัวอะไรเด็กชายแฝงกายหลบอยู่หลังรั้วผู้ระหงนางด่างกับนางดำกำลังวิ่งเข้ามาทักทายครั้นเห็นเขาส่งสัญญาณไม่ให้มามันจึงพากันวิ่งกลับไปอย่างว่าง่ายครูใหญ่เดินผ่านเข้าไปโดยไม่ทันสังเกตว่ามี คนนั่งซุ่มอยู่ตรงประตูรั้วบ้านทรงอคันตุกะแล้วยายจึงหันหลังกลับเพื่อจะขึ้นเรือนเด็กชายออกจากที่ซ่อนย่องไปข้างหลังผู้เป็นยายแล้วจี T ้ที่เอวอย่างแรงจะเอเขาส่งเสียงทัดทายราวกับยายเป็นเด็กวไายตะเทนหอกหักยายอุทานด้วยความตกใจ ครั้นเห็นว่าเป็นหลานจึงบริพาศเด็กบ้าทํายายตกใจหมดครูใหญ่เข้ามาทำไมหรอครับยายเด็กผมแกร้ถามเข้ามาต่อว่ายายว่าไม่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเขาส่งหนังสือมาเชิญไปพบยายก็ไม่ยอมไปยายพูดเรื่อยๆตั้งใจว่าจะไม่บอกเรื่องที่หลานถูกเชิญให้ออก ้ดยเห็นว่าใกล้สอบไล่แล้วรอให้สอบผ่านเสก่อนจึงค่อยว่ากันใหม่เมื่อยายหลานพากันขึ้นมาบนเรือนแล้วคนเป็นหลานจึงถามขึ้นว่าทำไมยายถึงไม่ไปพบครูเขาล่ะครับคนถามแซงทําเป็นไร้เดียงสายายนึกมันไส้จึงว่าก็คนที่ครูใหญ่ฝากให้ถือหนังสือมาเขาไม่ได้นำมาให้ยายนะสิ ยิ่งกว่านั้นพอครูถามก็โกหกว่าให้แล้วแต่ยายไม่ยอมมาเองเองอยากรู้ไหมว่าคนนั้นนเป็นใครไม่อยากรู้ครับเด็กชายตอบทันทีแต่เองต้องรู้ถึงไม่อยากรู้ก็ต้องรู้ไอ้หนูเองมีความผิดหลายกระทงรู้ไหมเองหลอกลวงผู้ใหญ่พูดปดมดเท็จ บอกยายมาสิว่าสิ่งที่เองทำนั้นมันเป็นบุญหรือเป็นบาปยายถือว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องอบรมสั่งสอนให้เขารู้ดีรู้ชั่วเป็นบาปครับเด็กชายตอบหน้าม้อยลงไปถนัดแล้วคนที่ทำบาปจะเป็นยังไงตายไปตกนรกครับคำตอบของหลานทำให้ยายพอใจ จึงถามต่อไปว่าเองเชื่อแล้วใช่ไหมว่านรกมีไม่เชื่อครับตอบโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดไม่เชื่อแล้วทำไมเองถึงตอบถูกว่าคนทําชั่วตายแล้วไปตกนรกคนถามคาดคันพยายามปลอบใจตัวเองใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอยากให้หลานเป็นคนดีต้องค่อยๆอ,อบรมบม่มนิสัยอย่าใจร้อนวู่วาม ก็ยายพูดกรอกหูผมทุกวันทำไมผมจะจำไม่ได้เด็กชายตอบยังไม่รู้สึกสะทกสะทานคนฟังรู้สึกอ่อนใจแต่แล้วก็ใจอ่อนเมื่อนึกถึงเรื่องที่หลานถูกเชิญให้ออกจากโรงเรียนจึงถามเป็นงานเป็นการว่าทำไมเองถึงไม่เอาหนังสือมาให้ยายอืมไอ้หนูก็ครูเขาไม่ได้บอกว่าให้เอามาให้ยายนี่ครับ เขาบอกว่าให้เอาไปให้ผู้ปกครองตังหาหลานชายแก้ตัวน้ำคุนๆอ้ออย่างงั้นหรอกหรือถ้าเช่นนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของเองนี่นายายแซงทำเป็นเออออหอ่หมกถูกแล้วครับยายไม่ใช่ความผิดของผมสักหน่อยหลานชายว่าเอแต่เวลาครูเขาถาม ทำไมเองทึึงบอกว่าให้แล้วแต่ยายไม่ยอมมาละ่ะยายค่อยๆตะลม่มล้านชายเริ่มจะรู้สึกว่าถูกคนเป็นยายต้อนให้จนมุมกระนั้นก็ยังตอบว่าผมแกล้งครูใหญ่แกเล่นๆนะยายแกชอบมาวุ่นวายกับเรื่องของผมผมก็เลยแกล้งเอาและที่เองหนีโรงเรียนช่วงบ่ายไปยิงนกตกปลากับเพื่อนทุกวัน จนไม่รู้แม้กระทั่งว่าโรงเรียนเลิกกี่โมงกี่ยามน่ะเป็นเพราะต้องการแกล้งครูใหญ่ใช่ไหมยายเริ่มลุกทำไมผมจะไม่รู้ก็บอกยายตั้งหลายครั้งแล้วว่าโรงเรียนเลิกสี่โมงครึ่งเด็กชายยืนยันเขาไม่รู้จริงๆว่าโรงเรียนเลิกบ่ายสองตั้งแต่เรียนมาจนกระทั่งครบปีอยู่แล้ว ก็ยังไม่เคยอยู่ถึงโรงเรียนเลิกเลยสักวันเดียวเองแน่ใจนะไอ้หนูว่าไม่ได้โกหกยายแน่ใจสิครับผมจะโกหกยายไปทําไมคนโกหกตายต้องไปตกนรกถึงผมไม่เชื่อวันนรกมีแต่ผมก็ไม่อยากตกนรกตอบอย่างคล่องแคล่วเองพูดดีนะไอ้หนู แต่ก็ดีแต่พูดเองรู้หมดทุกอย่างว่าอะไรดีอะไรไม่ดีทว่าไม่เคยเอาความรู้นั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์แบบนี้เขาเรียกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่อรอดยายเริ่มเทศเห็นหลานไม่โต้เถียงจึงถามว่าทำไมเองถึงหนีโรงเรียนได้ทุกวันนึงไอหนูบอกยายมาสิผมเบื่อเรียนครับยาย ผมเบื่อเรียนหนังสือเด็กจายสารภาพทำไมถึงเบื่อละ่ะและเองจะไปทำอะไรกินอายุก็ยังน้อยคนอายุ80ออกจะเป็นห่วงอนาคตผู้เป็นหลานก็ครูสอนไม่ดีนี่ครับยายสอนไม่รู้เรื่องเลยพอถามก็ดา่าไม่ด่าก็ตีผมก็เลยเบื่อไม่อยากร่ำอยากเรียนอีกต่อไป พูดจากความรู้สึกที่แท้จริงที่ว่าสอนไม่ดีนะสอนยังไงพอจะบอกยายได้ไหมยายถามอย่างสนใจถึงหลานจะชอบพูดปดแต่ก็ใช่ว่าจะโกหกไปเสียทุกเรื่องเขาชอบสอนซ้ำซากจำเจแต่ละคนที่เข้ามาสอนก็ทำเหมือนกันหมดคือมือซ้ายถือหนังสือมือขวาถือชอบ ถ้าไม่ให้เขียนตามคำบอกก็ให้ลอกกระดานดำมีแค่นี้เองผมก็เลยเบื่อเพื่อนๆของผมก็เบื่อเลยพากันหนีโรงเรียนเขาหมายถึงเด็กชายจุกกับเด็กชายโก้หนีกันหมดห้องเลยหรือ,อยายถามอย่างใจเย็นที่สุดไม่หมดหรอกครับพวกงโง่ๆก็ทนเรียนไปพวกที่ฉลาดเท่านั้น ถึงจะหนีแต่คนโง่มีมากกว่าคนฉลาดนะครับยายฉะนั้นไอ้พวกที่ทนเรียนจึงมีมากกว่าพวกที่หนีคนฉลาดพู้แบบฉลาดฉลาดแต่ยายลงความเห็นว่าเขาฉลาดแบบโกง ทีนี้ตอบยายมาทีซิว่าถ้าเองไม่เรียนหนังสือและเองจะไปทำมาหากินอะไรโบราณท่านสอนว่ามีวิชาเหมือนมีทรัพย์ถ้าเองไม่หาวิชาไว้เสียต่อตอนนี้วันข้างหน้าเองจะเอารัพย์มาจากไหนผมก็จะไปหาวิชาจากที่อื่นที่ไม่ใช่โรงเรียนวัดโบสถ์หลานชายตอบวิชาอะไร ไหนบอกมาซิว่าเองจะไปหาวิชาที่ไหนวิชาดนตรีไทยครับผมชอบดนตรีไทยนี่ผมก็แอบไปเรียนที่บ้านครูสมใจทุกวันจนเดี๋ยวนี้เล่นเก่งแล้วเด็กชายคุยอวดเขาไม่ได้คิดเป็นเงินหรอกครับผมหาดอกไม้ทูบเทียนใส่พานไปทำพิธีขึ้นครูและผมก็ทำงานแลกวิชาเช่นช่วยเขาถูบ้านตักน้ํา กว่าจะได้เรียนก็เหนื่อยเลยเพราะว่าบ้านครูเขาหลังใหญ่น้ำก็มีหลายตุ่มต้องตักให้เต็มทุกตุ่มเขาจึงจะสอนให้ผมเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงห้าโมงช่วงสามโมงถึงสี่โมงผมก็ทำงานให้เขากว่าจะได้วิชาเนี่ยลำบากจังนะครับยายฟังหลานพูดยายรู้สึกปิติ ถึงเขาจะเป็นเด็กเกเรในสายตาของคนทั่วไปแต่สำหรับยายเขามีความน่ารักอยู่ในตัวทั้งยังมีอะไรอะไรที่พิเศษไปกว่าเด็กอื่นๆยายค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะไม่ทำให้ยายผิดหวังยายจะไม่ต้องเสียใจเพราะเด็กผมแก่คนนี้ แต่เองจะเรียนวิชาดนตรีไทยอย่างเดียวไม่ได้หรอกไอ้หนูเองต้องเรียนหนังสือด้วยอย่างน้อยก็ต้องให้จบมัธยมสาเข้าใจไหมเข้าใจครับผมจะทนเรียนแต่ยายครับปีหน้าผมขอย้ายไปเรียนที่อื่นนะครับผมไม่อยากเรียนที่วัดโบสถ์เพราะครูสอนไม่ดีเด็กชายหาทางออกอย่างฉลาด ยายจะเสียใจและเขาจะเสียหน้าถ้าบอกว่าเขาถูกเชิญให้ออกเองอยากไปเรียนที่ไหนละ่ะยายถามคิดว่าเขาคงรู้ตัวแล้วว่าจะต้องถูกออกจากโรงเรียนแต่ที่ไม่บอกคงกลัวจะเสียหน้าเด็กคนนี้รักหน้ายิ่งกว่าอะไรวัดพรมสาครหรือวัดชลอนก็ได้ ผมให้ยายเป็นคนเลือกก็แล้วกันนะครับพูดหมายเอาใจคนเป็นยายยายไม่ได้เป็นคนเรียนหนินายายออกตัวถ้าอย่างนั้นเอาวัดฉลอนก็ได้ลองดูถ้าไม่ดีก็ย้ายไปวัดพรมสาครยายว่าดีไหมครับดีถ้าสอบได้ก็ดีทั้งนั้นแหละคงไม่ต้องสอบหรอกครับ เขามีสอบเฉพาะป .4 เข้ามัธยมหนึ่งส่วนมัธยมสองไม่ต้องสอบเข้าถ้าเช่นนั้นก็ต้องหาคนที่มีหน้ามีตาช่วยฝากให้ยายรู้สึกลำบากใจในเรื่องนี้ทำไมต้องหาล่ะครับก็ในเมื่อยายฝากเองได้เพราะยายมีครบทั้งหน้าทั้งตาแถมหน้าสวยตาก็หวาน ขนาดอายุ80ยังมีเขาสวยอยู่เลยคนพูดเริ่มยัว่วได้การยกยอปอปั้นเองอย่ามายอยายเลยไอ้หนูยายรู้ตัวดีว่าแก่แล้วแต่พูดก็พูดเถอะตอนสาวๆนะ่ะยายไม่ผิดจากที่เองพูดเท่าไรนักหรอกยายถือโอกาสคุยบ้างแหม ผมอยากเห็นตอนยายสาวๆจังเลยเสียดายที่เกิดช้าไปไม่เช่นนั้นตาจะต้องมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งก็คือผมพอแล้วไอ้หนูพอแล้ว,ลวชักจะพูดจาเลอะเทอะใหญ่แล้วเองเนี่ยไปเธอจะข้ามแล้วรีบไปหุงหาข้าวปลากินกันครั้นหลานลูกออกไปยายจึงพูดตามหลังว่า ไอ้หนูยายนึกออกแล้วว่าจะให้ใครฝากเองเข้าเรียนที่วัดชลอนใครครับหลานชายถามเขารู้ว่าถึงอย่างไรยายก็จัดการเรื่องเรียนให้เขาจนได้ท่านสมพานวัดศรัทธาพิรมเห็นว่าครูใหญ่โรงเรียนนั้นเป็นลูกหลานท่านยายบอกเพราะเพิ่งนึกขึ้นได้ดีครับ ท่านคงไม่ขัดข้องพระยายกับท่านก็คุ้นเคยกันมานานผมน่าไม่ห่วงหรอกเพราะคนที่ชื่อเจริญจะต้องเจริญอยู่วันยังคำ่ำคนอายุสิบสองคุยโว